บันเทิงมื้อเที่ยง
มีทองท่วมหัวหรือใหญ่ท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวมีทองท่วมหัวแล้วไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองท่วมหัวหรือใหญ่ท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้
โอ้ยแซบลืมผัวแน่นอนนะคุณผู้ชมครับ หลายคนกำลังรอเธอคนนี้อยู่นะฮะวันที่ เก้า เดือน เก้า นับวันรอเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้เธอก็อยู่กับเราที่นี่แล้วจ๊ะอาร์สยามครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
โอ้โห นี่ชุดคอนเซปต์นะคะ
ทองหมดเลยเนาะ
สีทองทั้งตัว
เออ
นะคะ ชุดคอนเซปต์จริงๆอ้าวมือผิดที่นิดนึง <laughs> โอ้ยแซ่บจริงๆ
<laughs> เออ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  ซิงเกิลใหม่ปล่อยไปทางวิทยุแล้วโอ้โหหลายคนชอบมาก
ตอนนี้ต้องให้นิยามคำว่าตัวแม่แล้วนะ
อืม
ตัวแม่ยอมรับไหมว่าเป็นตัวแม่
คือไม่ได้จริงๆแล้วหนูไม่ได้เป็นตัวแม่นะคะพี่
อ่า
เออ
หนูก็มีตัวแม่ของหนูอีก
อ่
เออ
อ๋อต้องบอกเลยว่าสาวแรงๆเนี่ยแบบว่าสาวประเภทสองที่
า
อ่
แรงๆเนี่ย
อ่
า
หนูถือว่าเป็นตัวแม่ของหนูหมดเลย
า เน
เออ
เพ่ราะว่าแต่ละคนนี่มาแบบนมเท่าหัวหมดเลย
นะ
<laughs> ลูกแม่จริง
เอ๊ะสรุปเนื้อเพลงเปลี่ยนเหรอ
ๆนี่ไม่คือ
มีทองท่วมหัวหรือนมเท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ก็เหรอโอ้ยตายสิบสิบเด็กๆคะแนะนำผู้ปกครองด้วยนะคะเวลาดูเนี่ย
<laughs> เออ
ผู้ปกครอง
คือให้เด็กกันนะผู้ปกครองเหรอ
พูดถึงเรื่องงานเพลงดีกว่าเพลงใหม่ล่าสุดชื่อเพลงแซ่บมากชื่อว่า
ฮะ
มีทองเท่าหัวไม่มีผัวก็ได้
โอ
เออตอน้ที่ได้รู้รับโจทย์เลยเพลงนี้เลยรู้สึกยังไงบ้างเออ
ชื่อเพลงก่อนชื่อเพลงก่อน
คือหนูก็โล่งใจเลยค่ะอย่างแรกพอได้ได้เห็นชื่อเพลงใช่ไหมคะโล่งใจเลยเพราะว่ายังไงก็ไม่มีใครร้องได้หรอกนอกจากเราคนเดียว
เออ
<laughs> ยังไงก็ต้องเป็นของเราแน่ๆเพลงนี้
เออ เอ
<laughs> อะไรอย่างนี้และสรุปว่าก็พอได้มาดูเนื้อข้างในด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
อ อืม
อ่า
จริงๆแล้วก่อนจะเป็นเพลงนี้มีเพลงช้านะคะพี่
เอาเหรอ
จ้ะ
และเพลงช้าหนูร้องยังไงก็ร้องแบบคือเราด้วยความที่เราไม่ถนัดเพลงช้าเลยนะคะ
อืม
ก็ร้องไปก็แบบเหมือนแบบอารมณ์ฝืนๆอ่ะ
อ่า
อืม
ก็เลยขอให้พี่ปูแต่งเพลงนี้ให้หนู
อ่า
และเพลงนี้แบบร้องแบบเทคเดียวแล้วก็ผ่านอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันเป็นตัวตนจริง
มันเป็นทางของเรา
เออ
ๆใช่ที่แบบว่าชีวิตจริงเราก็เลือกทองจริงๆอะไรเงี้ย
จริงๆ
เออพอ้เพลงออกไปปุ๊บเออชื่อเพลงออกไปปุ๊บเนี่ยหลายคนบอกว่าดูชื่อเพลงแล้วได้ยินชื่อเพลงแล้วต้องเป็นจ๊ะร้องเท่านั้นรู้สึกไงบ้างว่าเพลงต้องเป็นของจ๊ะเลยอะ
โอ จ้ะ เออ
ก็รู้สึก คืออย่างแรกเลยรู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าหนูต้องบอกเลยว่าหนูเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทนของผู้หญิงแรง
อ่า
อืม
แล้วก็พี่ๆสาวประเภทสองที่
อ่า
ลูกทุ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสามารถแบบว่าไม่สามารถนำมาขยายได้แต่หนู
เออ
อืม
เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าร้องยังไงก็ดูไม่ไม่แรงเพราะว่าหนูผ่านคันหูมาแล้วเอออันนั้นต้องเป็นจุดวิกฤตติดลบของหนูเลยนะคะ
เออ <laughs> นั่นจะคือแรงสุด <laughs> เออ
แต่พี่กวางบอกแทนได้ไหมในฐานะคนดู
เออ
คือว่าจ๊ะเป็นคนที่ถ่ายทอดอะไรแรงๆแล้วดูน่ารัก
อืม ใช่
เป็นคนเดียวในประเทศเลยนะ
ใช่
ที่แบบดูเฮ้ยไม่น่าแบบบางคนพูดอะไรแรงๆแล้วน่าหมั่นไส้อะแล้วน่าเกลียดอะแต่สำหรับจ๊ะคือดูน่ารัก
มันดูน่าเกลียดเออ ใช่ อืม
เพลงนี้ก็เลยเหมาะกับเธอมากๆเมื่อสักครู่พูดพูดถึงพี่ปูด้วย
ค่ะ
อ่า
พี่ปูมีส่วนช่วยในเรื่องของงานเพลงนี้
คือพี่ปู ไม่ใช่ช่วยค่ะ คือแต่งทั้งหมดเลยค่ะ
ปูชิมิเนี่ยนะ
เออ
ใช่ค่ะ
สุดยอดจริงๆนะคนเนี้ย
อืม
คือเขาแต่งให้หนูทุกเพลงเลยนะคะพี่
อืมเพลงที่เรา
ค่ะ
ตั้งแต่
พี่ปู่เหรอ
นิสัยฉันแล้วก็
อืม
อืม
ฟาดเรียบ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาเพลงนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเป็นนักแต่งเพลงคู่ใจเลยเนาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อถือว่าเพลงนี้แซ่บจริงๆสาวประเภทสองรอกันอยู่แน่นอนนะคะ
เออ ครับ ครับผม
แต่สาวคนนี้ค่ะเธอมีฉายาอีกหนึ่งฉายา
อ่าฮะ
โอ้ยเหล่าบรรดาตัวแม่แม่ที่เจ้าตัวว่ากระเทยทั่วประเทศเนี่ยนะเป็นตัวแม่ของเธอเนี่ยนะให้ฉายาว่า
อืม อืม
entertainer สายแซ่บ
เออ
เออรู้สึกยังไงกับฉายานี้
คือต้องบอกเลยนะคะว่าหนูเนี่ยไม่ได้เป็นคนเสียงดี
อืม
อ่า
ใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นคนเต้นดีด้วย
จ้ะ
อ่า
เต้นเป็นนักร้องนะพี่ แต่เสียงไม่ดีเต้นไม่ดีอะไรเงี้ย แต่คือหน้าเวทีหนูอะหนูเล่นแบบ entertain มุกสด
อ่
อ่า
คือหนูไม่
า
คือได้สดๆเลยเหรอ
มีมุกนัดใช่ค่ะ หนูจะไม่ค่อยนัดแบบว่าเฮ้ยอย่างนี้เราต้องเล่นอย่างนี้นะ ไม่ หนูจะเล่นสดและหนูเป็น
อืม
อืม
คนแบบว่าด้วยด้วยหนูเป็นคนที่ปากกล้ามาก เวลาหนูเจออะไรหนูก็จะพูดเลย
เออ
อ่
หนูก็จะแบ
เออ
า
บนี่มานี่นมหรือหัวหมาเนี่ยอะไรเงี้ย หนูก็จะพูดอย่างงี้ <laughs> เพราะหนูเป็นอะไรที่แบบว่าพูดเลยอะไรเงี้ยที่
อ่า เอ อ
เออ
แบบเราคิดอะไรเราก็พูด
ฮะ
เพราะว่ามันเป็นตัวตนที่บนเวทีเราต้องแรง
เออ
อ่า
ออกไป เพราะว่าหนูเกิดมาจากคันหูอะไรเงี้ย ก็
อืม
ดีใจค่ะที่ทุกคนแบบว่าหนูเป็น
อืม
entertain entertain ตัวแม่อะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ส่วนหนึ่งก็มาจากทีมงานด้วยที่
ใช
ใช่ค่ะ
ช่ว่ยเสริมกันใช่ไหมคะ
ใช่ไหมเห็นดูจากอินสตาแกรมจ๊ะเนี่ยจ๊ะจะมีการ create โชว์ใหม่ๆตลอดเวลาอย่างล่าสุดเป็นชุดแบบเป็นชุดนอนมีชุดนอนชุดชุดซูเปอร์แมนอย่างนี้ด้วยเนาะ
ค่ะ มีเป็นชุดชุดสัตว์ชุดซูเปอร์แมนอะไรเงี้ย ต้องบอกเลยนะคะพี่ตั้งแต่หนูแบบคนก็จะคิดว่าเฮ้ยจ้าเซ็กซี่แล้วมีงานเยอะ
เออ เออ
ศิลปินก็จะเซ็กซี่กันเยอะขึ้น
เออ
หนูก็เลยฉีกไปว่าเฮ้ยเราเซ็กซี่อย่างเดียวไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวจริงๆหนูก็ไม่ได้เซ็กซี่ไงพี่
อ่า อ่า
หนูก็เลยแบบเอาแบบว่าบ้าๆบอๆหรือแบบว่าแนวตลกอะไรที่หนูแบบเป็นตัวตนของหนูอะที่บ้องบองจริง
อ่า อืม
อืม
เอาขึ้นไปบนเวทีอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อืมคือเผยตัวตนให้คนได้เห็นสู่สาธารณะ
ใช่ค่ะ
เออ
อันนี้ยืนยันได้ว่าเธอมีความเซ็กเสื่อมอยู่ในตัวจริง
เซ็กซี่
จริง
<laughs>
มากองใส่ชุดนอนหอบหอบ
เออ
หอบหมอนเน่าๆผ้าห่มเหม็นๆเพ่แต่งหน้าตรงไหนอะ
<laughs> เออแต่เวลาขึ้นเวทีจะเต็มจริงๆ
คือนายจริงๆ ใช
เอ่อ
นะคะพูดถึง เอ็ม วี ล่าสุดดีกว่านะคะ location อลังการล้านแปดมากไปถ่ายทำที่ไหนคะ
ครับ อืม
ใช่ร้านที่บ้านค่ะ
จริงเหรอ
โอ้ย ตายละ
พาไปเที่ยวหน่อย
ไม่ใช่เป็นเป็นร้านมอติคาโลที่บอกว่าเป็
อ่า
อ๋อ
นที่บ้านนี่ไม่ใช่หรอนะพี่หนูอะไปเล่นที่นั่นมาแปดรอบแล้ว
อืม โอ้เหรอ
อ๋อ
ตั้งแต่เป็นจ้าคันหูมา
อืม
ไปเล่นจนแบบว่าคนเขานึกว่าหนูเป็นแม่กระต่ายที่นั่นอะไรเงี้ย
อ๋อ ไปเยี่ยมเยียน location นี้บ่อย
เออ
ใช
มาก
เออเอ่อคนชอบไง
จนล่าสุดมีโอกาสกลับถิ่น
เออ
จนหนูต้องแบบว่าเอาแบบผลไม้ไปไหว้ไอเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางอะ
เจ้าที่เหรอ
ค่ะ
จริงๆพี่เพราะหนูคิดว่าดวงหนู
จริงเหรอ
เออ
สมพงษ์กันที่นี่มากเลย
อ่า
เออเออเออ
อะไรเงี้ย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดปากซอยอร่อย
เออ
เอ้ย
นี่
เออถ่ายนานไหมจ้าอย่างเงี้ยวันเนี้ย
ไม่นานค่ะ
อ่า
เหรอ
ใช่เป็นอะไรที่แบบว่าคือเราหนูคิดว่ามันหนูชอบไงคะแล้วมันก็
อืม
อืม
ใช่ในทางหนูก็ไม่นานเลยไม่เหมือนนิสัยฉัน
อ่า อ่า
นิสัยฉันนี่เลิกพร้อมพระบิณฑบาตเลยอะ
เออ
<laughs> มันดราม่ามันมีหลายเรื่องอะเนาะเออ
เออ หนูหนูก็ทำบุญเช้าเลย
เออแต่ที่เห็นใน
เออ
เอ็ม วี นี่มีพี่ไข่มุกด้วยพี่พี่ไข่มุกรับบทเป็นอะไรยังไงในเรื่องฮะ
อ่า คือในในในเพลงนะคะหนูแบบว่าหนูเลือกทองไม่
อืม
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 เลือกผัวแล้วก็บอกว่ามีผัวไม่ดีหรอกมีทองดีกว่า
อืม
อืม
อ่า
แต่พี่ไข่มุกบอกว่าพี่ว่ามีผัวดีกว่านะ
อ่า
มันนัวเนียดี
อ่า
เออพี่ว่ามันดีนะมันเลิศเพราะว่าพี่เคยมีแล้ว
เอ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งพี่ไข่มุกก็มา
อ
featuring ในเพลงด้วย
ค่ะ
มาร่วมร้องในเพลงด้วยทำไมต้องเป็นพี่ไข่มุกจัง
อืม
คือจริงๆแล้วอ่ะจะเป็นผู้ชาย
จ้ะ
เออ
นะคะแต่หนูก็มีความคิดว่าคือจริงๆแล้วเพลงนี้ออกมาอยากได้กลุ่มแฟนคลับที่เป็นผู้หญิงแรงแล้ว
อ่า
อืม
ก็
ตุ๊ด
พี่ๆสาวประเภทสอง
อ่า
อืม
เราก็เลยแบบว่าเอาเป็นคนฟิตที่เป็นกระเทยดีไหม
อ๋
อ๋อนี่เป็นไอเดีย
เพราะว่า
อ
เราเลย
ใช่ค่ะเพราะหนูคิดว่ามันน่าจะใช่ที่แบบว่าออกมาแล้วแบบว่าคนชอบจริงๆ
อ่า ค่ะ
อ่า
เพราะเราจุดจุดมุ่งหมายเราแบบจุดประสงค์เราจะเอากลุ่มนี้จริงๆ
อืมชัดเจนอยู่
อืม
ค่ะ
แล้วอืม
อ่ะเดี๋ยวนี้นะจะต้องบอกว่าใครโพสต์ Facebook หน้าฟีดอย่าลืมติดแฮชแท็กทีมจ๊ะด้วยนะ
เนาะ
ใคร cover cover อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เนาะเออ
นะ อ่าแต่ที่แน่ๆเขามีพี่ไข่มุกเป็นตัวแม่
ครับ
เดี๋ยวมีตัวลูกอีก
เดี๋ยวพี่อีกเหรอ
เดี๋ยวมีตัวลูกแต่ตัวลูกเนี่ยจะมาแนะนำทีละคนทีละคนแต่ตอนนี้ไปดูน้องจ๊ะกับ
อ่า
เอ็ม
อ่า
วี ใหม่กันดีกว่าซึ่งหลายๆคนรอแกะท่ากันอยู่แล้ว
ใช่ให้ได้ดูครั้งแรกเลยนะครับผมเนี่ยหลายคนรอคอยวันนี้มานานมากนะครับกับมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดของจ๊ะ อาร์ สยามเปิดให้ชมพร้อมกันที่แรกในโลกเลยนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่า
มีทองท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้
บันเทิงมื้อเที่ยง
เออเหรอ มีทองหรือมีผัวดีคะ
น้องจ๊ะว่าไงครับ
จ๊ะว่าไงคะ
หนูต้องมีทองอยู่แล้วค่ะพี่
<laughs>
เพราะว่าหนูประจำเลยหนูต้องเลือกอะไรที่แบบว่ามันได้แน่ๆผัวนี่เดี๋ยวเราก็ไปหาใหม่ได้เยอะ
เออ เออ
เออ
แยะเยอะแยะ
นะ
คือเพลงนี้ถ่ายทอดผ่านความรู้สึกจริงๆ
เออ
<laughs>
เป็นคติประจำใจ
เออ
เออเชื่อว่าเป็นคติของสาวๆหลายๆคนในยุคปัจจุบันด้วยนะ
นะฮะอ่ะ
อ่ะแต่เมื่อสักครู่เราเห็นทีมแบบทีมลูกเออแต่ละคนเป็นใครยังไงเดี๋ยวมาดูกันเนาะ
ทีมลูก ครับ
นะคะ
ฮะอ่ะ
แซ่บๆทั้งนั้นเลยตัวจริงเห็นว่าสวยมาก
อืม
สวยมากเลยค่ะพี่
เหรอ
เออ
คือต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเขาเนี่ยเป็นสาวประเภทสองแต่เวลาหนูไปยืนกับเขาอ่ะเขาเหมือนผู้หญิงหนูเหมือนเป็นกระเทยมากกว่าอะไรเงี้ย
จ้ะ เมื่อกี้เมื่อกี้ที่บอกพี่ว่าอะไรนะผู้หญิงสมัยเนี้ยถูกทักเป็นกระเทยเยอะเนาะ
เอาเหรอ
ใช่
เออ
แล้วจ้าพูดว่า
จริงๆแล้วอ่ะเราอะไม่ได้เหมือนกระเทยแต่กระเทยมันเหมือนเราเพราะว่ากระเทยเขามาสวยเหมือนเรา
อ่า อ๋อจ๊ะกล่าว <laughs> นะอ่ะ
กระเทยเหมือนผู้หญิงมาก มาดูคนแรกดีกว่า
ครับ
นี่แนะนำคนแรกคนนี้ชื่อน้อง
น้องมิกน้องมิ
ชื่อพี่มิกค่ะ
อ่า
กมาพี่มิกเฮ้ยนี่เป็น มิสทิฟฟานี่เหรอ
เป็นรอง
เป็น
หรอ
รองอันดับหนึ่งค่ะ
รอง
อ๋อ
รองทิฟฟานี่ปี สองพันสิบสี่ เป็นสาวประเภทสอง
อ๋อ อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เออสวยมาก
อ่ะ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 มีอีกไหมมีอีกไหม
ทีมลูกคนต่อมา นะอามี่
อุ้ยอามี่อามี่นี่ก็เป็นรองรองอันดับ
อืม รองอันดับสอง
รองชนะเลิศอันดับสอง
สองมิสทิฟฟานี่เหมือนกันเหรอ
ค่ะ
ค่ะนะ
สวยมาก
รองชนะเลิศอันดับสองนะคะมิสทิฟฟานี่ปี สองพันสิบสี่ น้องอามี่คนนี้เต้นเก่งมาก เคย
เต้น
เออ
เห็นผลงานน้อง
เก่งค่ะ
นี่แล้วก็ยังมีน้อง ปีโป
ปีโป้
น้องปีโป้นี่เขาเป็นเขาเป็นอะไรนะเป็นไอดอลเห
เป็นเน็ตไอดอลค่ะ
อ่า
รอจากแก๊งเดอะซีอ๋อที่อื้
โอ ดังดังคนนี้ดังนะฮะ
ม เออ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 แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคนนะฮะ น้องน้องเหมียวฮะคนนี้
น้องเหมียวเป็นสาวเซ็กซี่ดีกรีอันดับหนึ่งนะคะเซ็กซี่ลีโอเบียซีซั่นเจ็ดนะ
เหรอ โอ้ ตายละ
ถึงว่านางมีเซ็กแอพเพลสูงมาก นั่นคือทีมลูกของจ๊ะ
เออ
เออและแน่นอนตัวแม่ก็คือพี่ไข่มุกนั่นเอง
ใช
ค่ะ
่นะฮะที่มา featuring ในเพลงนี้ด้วย
นะคะ ใครอยากดูสาวๆแซ่บๆนะคะก็อยู่ใน
อืม
เอ็ม วี เนี่ยแหละล่าสุดนะคะมีทองท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้
อ่ะ ครับ ถูกใจ เอ็ม วี ไหมจ๊ะเห็นแล้วแบบ
ถูกใจมากเลยค่ะพี่เพราะว่า คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าปล่อยออกมาหมดจริงๆ <laughs>
อืม
เออ
ใช่ค่ะคือแบบด้วยหนูว่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยเต้นมากอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแต่
ค่ะ
อ่า
เพลงเนี้ยมีเต้นมากขึ้นแล้วก็มี
อ่า
อืม
ท่าแบบท่าก้มหัวนะคะคือครั้งแรกหนูหัวทิ่มลงไปเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะหนูหนักหนักนมหนูมากอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> เมื่อก่อนก็แบบหนูก้มสบายมากเลยเดี๋ยวนี้แบบว่าหัวหนูทิ่มลงไปมากเลย
เออ
หนักนมเอออ่ะ
เอาถ้าถ้าเต้นก็แซ่บมากใครจะแกะท่าก็แกะเลยตอน
นะชื่นชอบ ใช่
ค่ะ
นี้เลยนะคะ
อ่าใครที่อยากจะดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะฮะก็ดูได้ทางสบายดีทีวีแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าอุ้ยตายละคันไม่ไหวละนะฮะเดี๋ยวบ่ายโมงครับไปดูได้เลยนะฮะที่
อืม
YouTube อาสยามมิวสิกครับ
อ่านะคะให้น้องจ้าฝากผลงานสักนิดนึงดีกว่าจ้ะเออ
อืม
ค่ะฝากผลงานด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะเพลงใหม่ล่าสุดเลยมีทองท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้นะคะ
ครับ
ติดตามชมมิวสิกวิดีโอนะคะได้ที่สบายดีทีวีค่ะแล้วก็
ครับ
ขอฟังนะคะได้ทั่วประเทศเลยทางคลื่นวิทยุ
ครับ
แปดสิบแปดจุดห้า สบายดีเรดิโอนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยกดแชร์กดแบบว่าเชียร์หนูด้วยนะคะทาง
ครับ อืม อ่า
YouTube อาสยามมิวสิกนะคะแล้วก็อย่าลืมไปฟังกันที่
ครับ
ไลน์ Music ด้วยนะคะ
อ่า
โอ้ รอบนี้มาเป็นทีมแซบเลยนะ
ใช่ฮะ
แล้วก็ประเด็นของเราวันนี้ที่ถามไปว่ามีทองท่วมหัวไม่มีจุดจุดจุดก็ได้จะเลือกข้อความมาแล้ว
ครับ นี่ข้อความโดนใจจ้าก็คือ
มีทองท่วมหัวอยากมีผัวกี่คนก็ได้
<laughs> จากน้องแซมแม่สายอ่ะปรบมือให้เธอหน่อยโดนใจพี่จ้าเดี๋ยวรับเสื้อสบายดีทีวีไปเลยนะฮะหนึ่งตัวนะครับ
เออ วันนี้เฉลยประเด็นเร็วหน่อยนะคะให้จะเลือกเองเลยเนาะ
ใช่นะฮะ ครับผมเนี่ยขอบคุณด้วยละกันครับผมมาเป็นเกียรติเราในวันนี้เนี่ยแล้วก็เอามิวสิกวิดีโอใหม่ล่าสุดมาให้ได้ชมก่อนใครด้วยนะครับจ๊ะ อาร์ สยามครับขอบคุณมากฮ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
จะโพสต์อะไรเกี่ยวกับจ๊ะอย่าลืมติดแฮชแท็กทีมจ๊ะด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ติดแฮชแท็กแซบลืมผัว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปเบรกแป๊บนึงก่อนครับไปกลับไปกันต่อในบันเทิงมื้อเที่ยงครับ
ท่วมหัวหรือใหญ่ท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวมีทองท่วมหัวแล้วไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองท่วมหัวหรือใหญ่ท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้